อ่าสิบสองนักษัตริย์ครึ่งปีหลังนี้นะคะ การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ โชคลาภนะคะ และการศึกษาเล่าเรียนนะคะสำหรับท่านที่เกิดครึ่งปีหลังนี้สำหรับชาวปีจอกันนะคะก่อนอื่นก็ขอแนะนำเป็น กำไลนำโชค อันนี้นะคะเป็นกำไลนพเก้า มีชิ้นเดียวในโลกนะคะ เสริมดวงอำนาจวาสนาบารมีแล้วก็ค้าขายดี อันนี้เป็นกำไลนาคราชนะคะพลอยอเมทิสนะคะเสริมโชคลาภการค้าการขายดีนะคะ ความรักดีด้วย แก้คุณไสยมนต์ดำนะคะแล้วจะมีเป็นแหวนนาคราชแหวนนพเก้านะคะ งานตรงนี้มีชิ้นเดียวในโลกใส่ไม่เหมือนใครนะคะ ท่านใดที่สนใจบูชานะคะ มาดูทาง เฟซบุ๊ก หมอนีน่าแม่นๆหรือดูที่ทักไลน์มาเลยนะคะไลน์หมอนีน่านะคะ งานตรงนี้หมอนีน่าก็ ทำแค่ชุดเดียวหมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีแล้วนะคะในนี้เป็นไพ่นะคะ พระพิฆเนศเป็นหมอหมอนีน่าคนคิดเองทำเองนะคะ ไพ่ตรงนี้ก็มาเปิดดวงของชาวปีจอกันค่ะ ท่านที่เกิดปีจอนะคะ ถือว่าการ ลงทุนการค้าขายในช่วงครึ่งปีหลังดวงดีเนาะ มีโอกาส ได้พบรักใหม่นะคะ ได้มีโอกาสแต่งงานเข้าพิธีสมรสเฉลิมฉลองนะคะ มีโอกาสนะคะ อ่า ได้ของขวัญของฝากจากคนรักในครบรอบวันเกิดวันแต่งงานมีการเฉลิมฉลองสำหรับปีจอ นะคะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องประดับ อ c เซสซอรี่นะคะ ก็ถือว่าโดดเด่นสำหรับชาวปีจอด้วยนะคะ หรือใครที่ทำอสังหาเกี่ยวกับสร้างตึกขายนะ สร้างบ้านขายอาคารพาณิชย์ถือว่าโดดเด่นสำหรับชาวปีจอนะคะ ท่านที่เกิดปีจอเนี้ย ครึ่งปีหลังเนี้ยถือว่าดวงท่านนะ ความรักดีนะคะ แล้วก็การค้าขายเนี่ยจากยอดที่เคยเงียบครึ่งปีหลังเนี่ยก็มีโอกาสเอ่อดี การงานก็เด่นโดดเด่นนะคะ มีโอกาสเงินเดือนขึ้นนะคะ หยิบจับเป็นเงินเป็นทองทำธุรกิจการค้าการขายการส่งออกนำเข้านี้โดดเด่นสำหรับชาวปีจอนะคะ ใครที่สมัครงานสมัครเรียน นะคะ ครึ่งปีหลังท่านก็จะ ถือว่ามีโอกาสเรียนติดสมัครงานได้ แต่ครึ่งปีหลังเนี้ยชาวปีจอมีโอกาสนะคะ เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศไปดูงานไปเปิดบูธแสดงสินค้าต่างประเทศนะคะ หรือไปศึกษาต่อหรือไปเรียนต่อเมืองนอกนะคะ อันนี้สำหรับปีจอ ตอนนี้ปีจอเนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง ราย รายได้เข้ามาเยอะนิดนึง แต่รายจ่ายเยอะเหมือนกันครึ่งปีหลังนี้นะคะ มีภาระการใช้จ่ายมากขึ้น ตรงนี้นะ การเงินใช้จ่ายมากขึ้น แต่ดวงปีจอยังไม่มีโชคลาภนะ ครึ่งปีหลังนี้ นี่ ยังไม่มีโชคลาภนะคะ ชาวปีจอเนี่ย ครึ่งปีหลังเนี่ยมีโอกาสที่จะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดแดนไกลต่างประเทศด้วย ก็ต้องห่างจากครอบครัวนะ ครึ่งปีหลังนี้นะคะ แล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดี โชคลาภยังไม่มี สุขภาพไม่ค่อยดี เนาะ อาจจะมีการเข้าโรงพยาบาลกระทันหันชาวปีจอครึ่งปีหลัง เนาะ มีโอกาสก็ซื้อประกันชีวิตเป็นการเสริมดวง ชาวปีจอเนี่ย เกี่ยวกับกระดูก ช่วงแขน แขนยอก ขายอก ฟกช้ำดำเขียว เล่นกีฬาอาจจะหัวเข่าพลิกอย่างนี้ ข้อตามข้อ อันนี้สำหรับท่านที่เกิดปีจอต้องระมัดระวังเกี่ยวกับกระดูกตามข้อตามสันหลัง ปวดสันหลัง ตอนนี้จระเข้นี่ดวงมีเคราะห์คือสุขภาพไม่ดี ให้ระวังการใส่ร้ายป้ายสีการนินทา จากเพื่อนร่วมงานที่ทำงาน ให้สงบปากสงบคำอยู่เฉยๆไว้ นี่งดการท่องเที่ยวทางน้ำนิดนึง เกิดอุบัติเหตุระวังการหกล้มการลื่นในห้องน้ำ ปีจอนะคะ นั่งเรือเขาต้องระมัดระวังเรือฟั่ม ทีนี้วิธีการเสริมดวงสำหรับปีจอนี้ วิธีการเสริมดวงนะคะ ใครมีเคราะห์ก็มาบูชากำไลของอาจารย์ไป แล้วก็ถ้าเสริมดวงเนี่ย ชาวปีจอเนี่ยงดการเดินทางทางน้ำด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปีจอเนี่ย อ่า ควรจะเสริมดวงก็คือทำบุญ แต่นี้วิธีการทำบุญเนี่ยดวงมีเคราะห์อย่างเงี้ย อ่า ให้ไปทำบุญก็คือไปถวายพระปางปราบมารนะคะ แล้วก็พยายามสวดมนต์คาถาชินบัญชรและพาหุงมหามหาการเนาะ นี่ก็จะดีนะคะ แล้วก็ส่วนที่สำคัญเลยนะคะ ชาวปีจอเนี่ยอยากจะแนะนำนะคะ ไปทำบุญ อ่า เสริมดวง อ่า ตักบาตรร้อยแปด ตรงนี้ แล้วก็ทำบุญสุขภาพไม่ดีทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล พระสงฆ์ป่วยอาพาธ แล้วก็บริจาคเครื่องไทยธรรมเป็นยา ทำบุญกับโรงพยาบาลที่เขาขาดเครื่องมือการแพทย์อะไรอย่างนี้จะเป็นการเสริมดวงนะคะ สำหรับชาวปีจอ เลขเก้ากับเลขสิบเก้าเป็นเลขนำโชคสำหรับชาวปีจอนะคะ โอเคค่ะ คุณหมอก็ฝากรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ คุณหมอจะทำเป็นคลิปนะคะ เปิดดวงในคนวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ รอบรายเดือนก็เข้ามาติดตามกัน